ก่อนที่ทุกคนจะไปรับชมคลิปนะครับ ก็ขอขอบคุณสำหรับสมาชิกทั้งหมดด้วยนะครับผมทั้งสมาชิกเริ่มต้นแล้วก็สมาชิกที่อยู่ขั้นกล่าวถึงนะครับผมสำหรับ Classic Gamer ด้วยนะครับ ก็ใครที่อยากจะสมัครสมาชิกนะ ก็กดที่ข้างๆปุ่มติดตามนะครับ เริ่มต้นที่ 35 บาทสำหรับสมาชิกเริ่มต้นนะครับผม ก็ใครที่อยาก donate หรืออยากจะสนับสนุนก็เชิญทางนี้เลยนะครับผม โอเค เดี๋ยวเรารับชมคลิปกันเลยดีกว่าเนาะไป ฮัลโหลสวัสดีสำหรับชาว AkeMC Gaming ทุกท่านนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้เราก็อยู่ในเซิร์ฟเวอร์KiwiMC เนาะนะครับ ก็เป็น play.kivimc.net ใช่ไหมนะครับ เดี๋ยว IP จะอยู่ที่ใต้ description นะ ใต้คำอธิบายของคลิปวิดีโอนี้นะครับผม ณ ตอนนี้ผมใช้เวอร์ชัน1.16.40 ในการเล่นนะครับ โอเค ก็เซิร์ฟนี้เป็นแนว PvP นะ เดี๋ยวก่อนอื่นเลยเดี๋ยวผมจะเล่นไม่ได้ดิ เรามาถ่ายช่วงที่ไม่มีคนนะครับ ก็จะหมดทั่วไปก็จะเล่นไม่ค่อยได้นะ ก็จะมีอันนี้เป็นแบบใครสาย PvP ก็ควรจะมาเล่นนะครับ อย่างเช่น เนี่ยเปิดเพลงฟัง สปาวนี้ผมนั่งรอประมาณ10นาทีนะ เพื่อให้เพลงมันเปลี่ยน ได้ยินเสียงเพลงปะโอ้เน็ตปิงนะครับ บางทีเพลงมันก็จะเป็นแบบมีลิขสิทธิ์ไง แล้วเราก็แบบจะอัดคลิปอะนะครับ สร้างรายได้ <laughs> โอเค นะครับ ก็เดี๋ยวเราไปFFA กัน แล้วก็ Training แล้วก็บอทใช่แล้ว เราจะ PVP กับบอทกันนะครับ ขออนุญาตปรับเสียงเกมสุดๆ เพื่อความมันของเกม โอ้ย บอทเลว วับมา วับมาดิ วับมาดิ ปั่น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 ก่อน มาเลย มา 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 ไอ้บอทบ้านี่ อุ้ย อุ้ย บอทดึงไว้บอทดึง เคยเห็นบอทแบบตีโหดไหมนะครับ แม่ มา มา มาดิ มาดิ อุ้ย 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 เสียเปรียบ เสียเปรียบ วิธีการเล่นที่ถูกต้องนะครับ เราจะต้องไปที่มุมมุมหนึ่ง บอทมันมียาใช้ยัง มันยังไม่ใช้ยามั้ง นะครับ แอดเพอร์ใช้ไปแล้ว2ลูกนะ มันมีของเท่ากับเรานะ ไปถามแอดมินมาแล้วนะครับ อุ้ย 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 วาร์ปเหรอ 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 วาร์ปเหรอฮะ อุ้ย อุ้ย แป๊บนึงนะ จะแพ้บอทไม่ได้ จะแพ้บอทไม่ได้เว้ย แป๊บนะ ไม่ อยู่ตัวเองให้ได้ก่อน แพ้บอททุกคน โอ้อนาถมาผมไม่ยอม แพ้บอทเหรอเนี่ย เราไปมุมเลย มา ถ้าเราอยู่มุมเราจะมีสิทธิ์ชนะมากกว่านะครับ มาดิ มาดิครับ ไม่มีอะไรจะเสียนะก็คือแบบ นะครับ แล้วเราก็ตีรัวๆเลย นี่คือการตี นี่คือการเล่นที่ถูกต้องนะ เนี่ยมันจะปายาใช่ไหม แล้วเราก็จะเอายามันมาใช้นะครับ แต่ต้องมือรัวนิดนึงนะในการตีมัน นะครับ มันเป็นการแบบ อารมณ์เหมือนตีด้วยกัน แล้วก็มันก็จะปายาให้ตัวเอง แล้วเราก็ได้ยา แต่ต้องตีไวกว่ามันนะ นะครับ มันก็จะปวดนิ้วนิดนึง
5 minutes later.
หลังจากคลิปนี้ออกไปทุกคนก็น่าจะแบบ นะครับ น่าจะแบบมาเล่นเซิร์ฟนี้แบบ เหมือนฆ่าบอทอะ นะครับ ฟาร์มบอทอย่างเดียวเลย ฟาร์มปั๊มคิวอะไรอย่างงี้ ทำไมไม่ตายสักทีวะเนี่ย ตายไปซะ ตายไปซะไอ้พวกบอทเนี่ย จะตายไปบ้าง นะครับ โลกโลกนะ โอเค ครับ โอเค นะครับ ก็ประมาณนี้เนาะ แล้วตรงข้างบนที่จะมีแจกเงินอยู่ ไม่รู้ผมจะปีนได้เปล่านะ แล้วระบบมันก็เตือนว่าอย่าใช้เน็ตหรือ Wi-Fi True นะ เหมือนโกรธ True มานะครับ เหมือนอารมณ์แบบมึงอย่าไปใช้มันนะ อะไรอย่างเงี้ย เหมือนแบบผูกขาดกับตลาดไปเลยว่าห้ามใช้ ฟึบ ข้างบนมันจะมีรางวัลอยู่นะ เดี๋ยวผมจะลองปีนดูนะครับ ฟึบ โอ้ ตกในอันแรกเลย ปะโถ อย่าว่าอันอื่นเลย อันแรกก็ตกแล้วนะครับ หนึ่งอัน ช่างมันเถอะ นะครับ ตัว setting ก็จะมีอะไรบ้าง เดี๋ยวมาดูที่ UI บ้าง มา A FFA 1v1 นะครับ มี Top Up Top UI Top Q Top Death ใครตายเยอะก็ไม่รู้นะ เสียงเกมเบาๆหน่อย โอเค Top Rank นะครับ โอ้โห เยอะเหมือนกันนะเนี่ย แล้วก็ออกไป ก็จะมี custom นะครับมีอะไรบ้างวะเนี่ย particle rank มีปีก โอ้ มีหลายอย่าง setting มี audio นะครับ เป็นเพลงที่เปิดอยู่เนาะ เราไม่มีสิทธิ์ในการทำ เพลงอะไรวะเนี่ยลิขสิทธิ์จะมาไหมเนี่ย นะครับ มี boss bar มีอะไรต่างๆ boss bar ปิดก็ได้ อุ้ย setting มา boss bar ปิด submit อะไรเงี้ยนะ มันก็ได้เหมือนกันนะ แล้วก็ลูกเล่นก็พอมีอยู่นะครับสำหรับตัวเซิร์ฟ PvP เซิร์ฟนี้นะ KiwiMC นะครับ ก็ฝากกันด้วยแล้วกันเนาะสำหรับสาย PvP นะ เพราะว่าช่วงนี้เซิร์ฟตัวเองไม่มีไง ก็ต้องมานั่งหาเซิร์ฟคนอื่นมารีวิวให้นะ โอเคนะครับ ก็ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดมีคลิปอะไรอยากให้รีวิวก็แนะนำกันมาดูนะ โอเค แล้วเดี๋ยวพบกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย